คนมากเหลือมาแอวเมืองเหนือต่างเชื้อชาติกันไป
พ่องก็เป็นคนไทย
พ่องก็เป็นคนจีน
อเมริกัน
ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์
พ่องก็เป็นเยอรมัน
พ่องก็เป็นอินเดีย
คนสิงคโปร์
คนอินโดนีเซีย
ซ้ำพ่องก็ขาว
สำพ่องก็ดำ
Hello welcome.
มากินต้มยำป่าพี